สวัสดีค่ะ รับชมข่าวต้นชั่วโมง NBT ค่ะ รัฐบาลขอเชิญร่วมบริจาคเงินเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวที่ประเทศเนปาล ชื่อบัญชีหัวใจไทยส่งไปเนปาล เลขที่บัญชี 067-0-10330-6 ธนาคารกรุงไทยสาขาทำเนียบรัฐบาล กระทรวงพาณิชย์ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบคุณภาพข้าวโพดในสต็อกรัฐบาล ตั้งแต่ปีการผลิต 2551/2552 จำนวนกว่า 90,000 ตันก่อนเปิดประมูลค่ะ พลเอกฉัตรชัยสาริกัญญะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์กล่าวว่าที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายและบริหารจัดการข้าวโพดเลี้ยงสัตว์มีมติแต่งตั้งคณะอนุกรรมการตรวจสอบและวิเคราะห์คุณภาพข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ในสต็อกของรัฐบาลตามโครงการแทรกแซงตลาดข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ปีการผลิต 2551/2552 ปริมาณกว่า 94,000 ตันเพื่อตรวจสอบคุณภาพว่ามีความปลอดภัยในการใช้เป็นอาหารสัตว์หรือสามารถนำไปใช้ในอุตสาหกรรมได้หรือไม่ภายใน 45 วันก่อนพิจารณาระบายผ่านการเปิดประมูลเป็นการทั่วไปตามคุณภาพ สำหรับผลผลิตข้าวโพดปีนี้คาดว่าจะอยู่ที่ 4,801,000 ตันเพิ่มขึ้นจากปีก่อน 1,000 ตันขณะที่ความต้องการใช้อยู่ที่ 5 ล้านตันเนื่องจากผลผลิตภายในประเทศไม่เพียงพอกับความต้องการ นอกจากนี้ยังมีการส่งออกเฉลี่ย 300,000 ตันซึ่งเป็นส่วนที่ไม่ต้องการใช้ในประเทศส่วนด้านราคานั้นปีนี้ถือว่าอยู่ในระดับที่ดีเฉลี่ยอยู่ที่ 9 บาท 52 สตางค์ต่อกิโลกรัมซึ่งสูงกว่าช่วงก่อนหน้านี้ที่ราคา 9 บาท 38 สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ สภานิติบัญญัติแห่งชาติจะประชุมรับฟังความคิดเห็นเกี่ยวกับร่างรัฐธรรมนูญการลงประชามติและการตั้งกระทู้ถามนายกรัฐมนตรีเรื่องการแก้ปัญหาสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจันทน์และการขาดแคลนน้ำค่ะ การประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติวันนี้จะเริ่มเวลา 10 นาฬิกาโดยวาระสำคัญคือการพิจารณาเรื่องการรับฟังความคิดเห็นเกี่ยวกับร่างรัฐธรรมนูญเพื่อส่งต่อความเห็นไปยังคณะกรรมการที่การยกร่างรัฐธรรมนูญรวมทั้งจะหารือเรื่องการทำประชามติด้วยแต่ทั้งนี้จะเป็นเพียงระดมความคิดเห็นเท่านั้นจะไม่มีการลงมติก่อนส่งความเห็นไปยังคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ขณะเดียวกันวันนี้ยังมีวาระพิจารณากระทู้ถามทั่วไป 3 กระทู้ถามด้วยคือกระทู้ถามนายกรัฐมนตรีเรื่องการแก้ปัญหาและเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากกรณีสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจั่นจำกัด รวมถึงปัญหาการขาดแคลนน้ำสะอาดเพื่อการอุปโภคและบริโภคในพื้นที่จังหวัดพิจิตร และกระทู้ถามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเรื่องการพิจารณาปล่อยตัวผู้ต้องขังของกรมราชทัณฑ์ค่ะ ปิดท้ายกันที่ข่าวต่างประเทศค่ะ รัฐบาลชิลีประณามเหตุยิงนักศึกษาเสียชีวิต2คนระหว่างการชุมนุมเรียกร้องปฏิรูปการศึกษาค่ะ นายฮอร์เก้เบอร์กอสรัฐมนตรีมหาดไทยของชิลีออกมาประณามเหตุนักศึกษาชาย2คนถูกยิงเสียชีวิตระหว่างการชุมนุมประท้วงเรียกร้องการปฏิรูปการศึกษาในเมืองวันปาเรโซซึ่งเกิดขึ้นเมื่อวานนี้อย่างไรก็ตามเขาระบุว่าจากการสอบสวนเบื้องต้นไม่พบว่าตำรวจปราบจลาจลเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ครั้งนี้ เหตุนักศึกษาถูกยิงเสียชีวิตดังกล่าวเป็นปัญหาล่าสุดที่รัฐบาลประธานาธิบดีมิเชลบาเชเล่เผชิญท่ามกลางปัญหามากมายอาทิการทุจริตคอร์รัปชันและภัยพิบัติธรรมชาติ กระทั่งประธานาธิบดีต้องสั่งปลดคณะรัฐมนตรีไปเมื่อไม่นานโดยการชุมนุมประท้วงซึ่งมีผู้เข้าร่วม 150,000 คนมีสมาพันธ์นักศึกษาชิลีเป็นแกนนำเพื่อเรียกร้องให้การจัดทำงบประมาณด้านการศึกษาในประเทศมีความโปร่งใสกว่าที่เป็นอยู่ในปัจจุบันค่ะ ทั้งหมดคือข่าวต้นชั่วโมงช่วงนี้นะคะรับชมข่าวได้อีกครั้งในเวลา 10 นาฬิกาสวัสดีค่ะ
คนไทยส่วนใหญ่ต้องปรุงรสจัดถึงรู้สึกว่าอร่อย โดยไม่รู้ตัวว่าเสี่ยงต่อสารพัดโรค ถ้าเราลดการกินเค็มหวานลง ก็คงทำให้รู้สึกแบบเนี้ย แต่หากลองทำติดต่อกัน 3 สัปดาห์ขึ้นไป ลดลง
ลดพุงลดโรคค่ะ